บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนมกราคม 2569 คน 6 แบบนี้ไม่ได้เงินโดนยกเลิกบัตร ดูเลยคุณโดนยกเลิกไหม ล่าสุดครับในเดือนมกราคม 2569 นี้มีคน 6 แบบที่จะโดนยกเลิกบัตร หรือพูดง่ายๆก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณจะไม่ได้ใช้อีกต่อไปครับในเดือนมกราคม 69 เพราะคุณโดนยกเลิกไปก่อน ถ้าหากว่าคุณอยู่ในคน 6 แบบนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่า 6 แบบนี้เนี่ยแก้ได้ทุก แบบนะครับ ไม่ใช่ทุกแบบจะแก้ไม่ได้นะ แต่บางแบบถ้าเผลอไปทำแล้ว ก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับแก้ไม่ได้นะครับทำให้โดนยกเลิกบัตรได้ เพราะนั้น มาดูกันครับว่าคน 6 แบบนี้มีใครบ้าง กลุ่มคนที่1ครับคือกลุ่มคนที่แบบที่ 1 คือกลุ่มคนที่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรชนรุ่นใหม่เนี่ยไปแลกเงินสดครับ โดนทั้งกลุ่มคนใช้สิทธิ์ที่ไปแลกเงินสด และกลุ่มร้านค้าที่รับแลกเงินสดครับ จะโดนกันทั้ง2ส่วนเลย ดังนั้นเนี่ยการที่ไปแลกเงินสด เอาเงินสดที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปแลกครับ ไม่ว่าจะจำนวนเงินเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการร่วมมือกันระหว่างร้านค้ากับคนใช้สิทธิ์ครับ ดังนั้นคนที่ถือบัตรสวัสดิการคนใช้สิทธิ์เนี่ยกับร้านค้า คือตัวคนใช้บัตรสวัสดิการเนี่ยควรจะ ดูให้ดีๆนะครับว่าอย่าไปทำแบบนี้ อย่าไปแลกเงินสด เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย ถ้าร้านค้าเขาจะชวนคุณแลกเงินสด แต่คุณไม่ร่วมด้วย ไม่จับมือกับเขาไม่ไปในทางเดียวกับเขาเนี่ย ตรงส่วนนี้เนี่ยคุณก็จะไม่โดนนะครับ ดังนั้นครับในส่วนตรงนี้ ถ้าไม่อยากจะโดนยกเลิก การแลกเงินสดอย่าไปทำครับ ร้านค้าชวนแค่ไหนก็อย่าไปทำไม่ว่าร้านค้าเขาจะบอกว่าการแลกเงินสดมันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ มันมีข้อดีอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเนี่ย คุณอย่าไปเชื่อเด็ดขาดครับ เพราะว่าการแลกเงินสดเนี่ยคือการทำผิดกฎบัตรสวัสดิการอย่างรุนแรง มากๆอันหนึ่งเลย ถ้าคุณไม่อยากจะโดนนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ต้องจัดการให้ดีๆนะครับ นี่คือ ข้อกลุ่มแบบที่1นะครับที่โดนยกเลิกบัตรนะครับ แบบที่2ครับที่โดนยกเลิกบัตรครับคือกลุ่มที่ใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิด หลักแล้วครับเงินบัตรสวัสดิการเนี่ยจะประกอบไปด้วยเงินเดินทาง750 บาท เงินก๊าซหุงต้มนะครับ80 บาทต่อ3เดือน แล้วก็ เงินซื้อสินค้านะครับ300 บาท750 บาทเดินทางเงิน80 บาทต่อ3เดือนคือเงิน ก๊าซหุงต้มนะครับดอเด็กร้านเดินทางก๊าซหุงต้มนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าซอโซ่ การที่คุณใช้ถูกประเภทเนี่ยคือเงินเดินเงินซื้อสินค้าเนี่ยก็ต้องนำไปซื้อสินค้า เงินก๊าซหุงต้มก็ซื้อก๊าซหุงต้มเงินเดินทางไปได้ใช้เดินทาง แต่ปัญหาที่คนชอบโดนยกเลิกบัตรครับคือการที่ สีแดงนะ การเอาเงิน เดินทางเนี่ยมาซื้อก๊าซหุงต้มซึ่งจริงมันทำยากนะครับเดินทางมาซื้อสินค้า ถ้ามีคนทำก็จะโดนยกเลิก เอาเงินซื้อสินค้าเนี่ยมาเดินทางอันนี้ไม่ค่อยมีคนทำเงินซื้อสินค้ามาก๊าซหุงต้มไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินซื้อสินค้า300ไม่พอด้วยซ้ำแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็คือ เงิน80บาท ก๊าซหุงต้มเนี่ยมาซื้อสินค้าอันนี้โดนกันเยอะมากๆมีโดนยกเลิกบัตรเพราะเงิน80บาทนะครับโดนกันเยอะ แล้วก็เงินก๊าซหุงต้มเนี่ย มาเดินทางครับอันนี้ไม่ค่อยเห็น สีแดงที่ผมบอกเนี่ยห้ามทำอย่างยิ่งนะครับไม่ควรทำ ถือว่าเป็นการผิด เงื่อนไขของโครงการอย่างมาก คือการใช้เงินผิดประเภทใช้เงินผิดชนิดครับคนแบบนี้เนี่ยจะโดนยกเลิกก่อนเพื่อนเลยนะครับสำหรับถ้ารัฐตรวจเจอนะครับซึ่งคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วรัฐจะตรวจยังไงครับเขามีการสุ่มตรวจเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังครับ ต่อไปคนแบบที่3ที่โดนยกเลิกก็คือกลุ่มที่ซื้อสินค้าในกลุ่มบุหรี่กับยาสูบ บุหรี่กับยาสูบเนี่ยคือหมวดสินค้าในกลุ่มที่ห้ามซื้อเป็นเด็ดขาดสำหรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับใครที่ได้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปซื้อบุหรี่กับยาสูบได้ บุหรี่กับยาสูบเป็นหมวดสินค้าที่ คือ ถ้าให้สรุปง่ายๆคือมันไม่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ คือปัจจัย4คือสิ่งที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐควรจะต้องสนใจก่อน ดังนั้นเนี่ย รัฐก็เลยออกแบบมาให้ ซื้อของที่อยู่ใน ปัจจัย4นะครับซึ่ง บุหรี่ยาสูบเนี่ยอันนี้อาจจะไม่อยู่ในปัจจัย4ก็เลยถ้าจะซื้อเนี่ยถ้าต้องการจะสูบก็ให้เอาเงินสดไปซื้อนั่นเองก็ไม่เป็นไรนี่คือกลุ่มที่3ครับแบบที่3ที่โดนยกเลิก กลุ่มที่4ครับแบบที่4ที่โดนยกเลิกก็คือกลุ่มที่ซื้อสินค้าในหมวดที่ห้ามซื้อเหมือนกันครับแต่หมวดนี้เนี่ยคือหมวดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์เนี่ยเป็นหมวดสินค้าที่ มีการซื้อกันอยู่มาก แล้วราคาสมัยนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะครับ สูงแล้วนะครับเริ่มสูงขึ้น ดังนั้นครับรัฐก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าคุณไป ซื้อสุราเบียร์เนี่ยผมมันจะใช้เงินเยอะมากๆเงินรัฐก็เลยให้ไม่เพียงพอแน่นอน ก็เลย จัดเอาไว้นะครับ ให้คุณห้ามซื้อ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราเบียร์แล้วให้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันครับสินค้าที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน ตรงนั้นนะครับนี่คือข้อที่4คนแบบที่4ครับที่โดนยกเลิกนะ คนแบบที่5ที่โดนยกเลิกครับคือคนที่ฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับทางร้านค้า การที่คุณฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยไว้กับร้านค้าเนี่ยอันนี้ก็ผิดนะครับ รัฐตรวจเจอโดนได้นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นรูปแบบของการที่รัฐเนี่ยเขามีการ สุ่มครับ รัฐเขาจะมีการสุ่มตรวจ บางร้านค้านะครับแล้วไม่รู้ว่าแจ็คพอตจะไปลงที่ใครถ้าเกิดสุ่มตรวจแล้วเจอว่าร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยมีการรวบรวมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือรับฝากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วกดเอาเป็นเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำกระบวนการครับในแบบ ทั้งในตรงข้อเหล่าที่ผมบอกตั้งแต่ต้น นี่คือคนแบบที่5ที่โดนยกเลิกครับ ต่อไปครับคนแบบที่6ครับ ที่โดนยกเลิกก็คือคนที่แนะนำชักชวนให้คนอื่นทำผิดกฎ โดยการแนะนำชักชวนให้คนอื่นไปแลกเงินสด แล้วบอกช่องทางครับว่าร้านนี้รับแลกเงินสดร้านนี้ ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อซื้อบุหรี่ยาสูบซื้อ แอลกอฮอล์ได้นะครับ คุณอาจจะเป็นคนแนะนำแต่ถ้าเป็นแนะนำตรงนั้นมันตรวจยากแต่ถ้าที่โดนกันเนี่ย คือแนะนำคนไม่แลกเงินสดหรืออะไรแบบนี้แล้ว บางทีร้านเขาตรวจย้อนหลังนะครับ ก็พลาด ได้ที่จะโดนอย่างนี้นะเนี่ย นี่คือคนแบบที่6ครับที่ใครที่คิดจะชักชวนคนอื่นครับให้ทำผิดกฎ ชักชวนคนอื่นให้แลกเงินสดชักชวนคนอื่นให้ซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อ ตรงนี้เนี่ยให้ชะลอ แล้วก็หยุดเลยยิ่งดีนะครับ จะได้ไม่โดนเป็นคนแบบที่6และโดนยกเลิก สิทธิ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับนี่คือ6กลุ่มคนนะครับ6แบบที่โดนยกเลิก นะก็คือคุณจะโดนยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ในเดือนมกราคม69เนี่ย ตรงนี้นะครับ คุณก็จะไม่สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณได้อีกต่อไปเพราะว่าคุณได้โดนยกเลิกไปแล้ว นะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับคนสีแบบนี้ต้องอย่าไปอยู่นะแล้วก็ถ้าว่าคุณรอดพ้นจากคนสีแบบนี้ครับในเดือนมกรามีเงินที่จะเข้าคุณนะครับมากมากก็ดูได้ท้ายวิดีโอนี้ยังมีเงินอะไรบ้าง ดูได้เลยครับ